แรงไม่แรงก็ขอแดงไว้ก่อนนะครับ กับคันนี้นะเป็นตัว Toyota Yaris 1.2 Ativ นะครับ ตัวพรีเมียมด้วยนะ Eco Car อูเหมาะกับคนเมืองมาก ๆ เลยครับ สาวๆ ชอบแน่นอน หนุ่มๆ ก็ขับได้นะครับ กับคันนี้นะ เป็นตัวสีแดงสลับดำสภาพดีๆนะ ราคาอยู่ที่ 399,000 ดูซิว่ามีอะไรมาให้บ้าง เข้ามาใกล้ๆเลยครับ กับคันนี้นะครับกระจังหน้าของเดิมมาติดมาเลยนะครับ เป็นตัว Toyota Yaris Ativ นะครับผมมีไฟตัดหมอกให้ด้วยนะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กก็เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะขนาด 15 นิ้วล้อแม็กดูเท่มากนะ สีเงินสลับดำมาพร้อมไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้าง ซึ่งกระจกมองข้างได้สีดำมาด้วย โอ้ตัดกันดูสวยงามมากนะครับ คันนี้นะครับระบบเบรกนะครับ เป็นดรัมคู่หลังและดิสคู่หน้านะครับ ด้านหลังเสาอากาศเป็นแบบครีบฉลามแล้วนะครับผมตูดเป็ดสีดำหมูดูตัดกันมาก Yaris Ativ เนาะนี่ สีสวยสีเต็มไม่ต้องทำอะไรแล้วเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันนะครับ ภายในนะครับได้กระจกไฟฟ้าหมด4บานเป็นออโต้บานคนขับครับคันนี้ได้เลขไมล์มาที่ 168,000 กว่าๆเท่านั้นเองครับพวงมาลัยเป็นแบบ multifunction ด้วยนะครับเกียร์ออโต้ครับแอร์บีเดิมจากโรงงานรวมถึงเบาะหนังสีดำสภาพดีสวยๆเลยนะครับดูตอนหลังกันต่อ ตอนหลังขึ้นชื่อว่ากว้างขวางแล้วนะครับเบาะหนังสภาพดีไม่มีฉีกขาดเลยนะครับผมไปดูห้องเครื่องกันนะครับ ห้องเครื่องอยู่ในสภาพดีไม่มี ชนหนักเลยคันนี้ไม่มีแกะเลยนะครับทั้ง แก้มซ้ายแก้มขวาครับคานหน้ารวมถึงฝากระโปรงเดิมๆทั้งคันเลยได้แบตเตอรี่ 3K มาด้วยนะครับเครื่องอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานจริงๆนะครับเครื่องนิ่งเดินเงียบอย่างแน่นอนนะครับคันนี้เอาละครับเดี๋ยวเรามาเปิดราคากันสำหรับเจ้าตัว Toyota Yaris Ativ ครับ 1.2 ปี 2020 นะครับผมราคาอยู่ที่ 399,000 บาทเท่านั้นนะครับสนใจครับคอมเมนต์เข้ามาหรือติดต่อผมเข้ามาก็ได้เลยนะครับคุณนนท์รถบ้าน NP81 มาเอาไปเลยครับ